ปริศนาสุสานศพไม่เน่าความลับจากธรรมชาติ ปรากฏการณ์ศพไม่เน่าเป็นเรื่องที่น่าชงนสนเท่มานาน แต่ละสถานที่ก็มีปัจจัยที่แตกต่างกันออกไป สภาพแวดล้อมมีบทบาทสำคัญ ทั้งความแห้งแล้ง อากาศเย็นจัด หรือแม้แต่สภาพดินที่เป็นกรดสูง สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นตัวการหลักในการย่อยสลายซากศพได้ นอกจากนี้ การทำมัมมี่ในสมัยโบราณก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้ศพคงสภาพอยู่ได้นาน โดยการกำจัดอวัยวะภายในและใช้สารเคมีพิเศษรักษาไว้ สุสานบางแห่งมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการรักษาสภาพศพอย่างน่าประหลาดใจ เช่นสภาพอากาศที่แห้งแล้งในทะเลทราย หรือความเย็นจัดในแถบอาร์กติก สภาพเหล่านี้จะช่วยลดการทำงานของแบคทีเรียและเชื้อรา ทำให้กระบวนการเน่าเปื่อยช้าลงอย่างมากนอกจากนี้ ดินบางชนิดที่มีความเป็นกรดสูงก็สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้เช่นกัน ทำให้ศพที่ฝังในดินชนิดนี้ไม่เน่าเปื่อยง่าย การทำมัมมี่เป็นเทคนิคโบราณที่ใช้รักษาสภาพศพ โดยการนำอวัยวะภายในออกและใช้สารเคมีพิเศษ เช่นเกลือเนทรอนหรือเรซินต่างๆ มาชโลมศพ สารเหล่านี้จะช่วยดูดซับความชื้นและยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ทำให้ศพแห้งและคงสภาพอยู่ได้นาน เทคนิคนี้เป็นที่นิยมในอียิปต์โบราณ และยังมีการค้นพบมัมมี่ในวัฒนธรรมอื่น ๆ ทั่วโลกอีกด้วย นอกจากปัจจัยทางธรรมชาติและการทำมัมมี่แล้ว ยังมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับศพที่ไม่เน่าเปื่อยตัวอย่างเช่น นักบุญบางท่านที่ร่างกายไม่เน่าเปื่อยหลังเสียชีวิต ซึ่งถือเป็นเรื่องอัศจรรย์ทางศาสนา หรือศพที่ถูกรักษาไว้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมโดยไม่ได้ตั้งใจเช่น ในห้องใต้ดินที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกและอุณหภูมิต่ำ เรื่องราวของสุสานศพไม่เน่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและยังคงเป็นปริศนาอยู่บ้าง แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้องได้ แต่ก็ยังมีบางกรณีที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างชัดเจน ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมายให้เราค้นหาและเรียนรู้ต่อไป